ตั้งแต่พลเรือเราพร้อมช่วงนี้เวลาของเราพร้อมนะครับ แต่บุคลากรเรายังไม่พร้อม
โอ้ยโอ้ยแม่แม่แม่ถ่ายรูปแม่เพิ่นถ่าย
นะครับ อ่าเพิ่งสามโมงเช้านี่ เราจะไปเสร็จสิ้นประมาณสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น นะครับนั่นคือเวลาที่แข่งขันอีก ทุกห้านาทีนะครับถ้าเราช้ากว่านี้ เอออยากจะตั้งแผลขาเรือเรือนะครับเป็นหมื่นอุปกรณ์ พี่น้องเฮา นี่นะครับสร้างขบวนอะไรยิ่งใหญ่ครับพี่น้องเรามีดีก็เป็นเรา นะครับ
กำลังนั่งลงที่เรือ
ตามวิถีชุมชนของเรา อ่าขอบคุณครับขอบคุณอ่าก็ผมกับผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวที่ ครูส่งท่านนะครับกิตติมศักดิ์เดินทางมาจากภาคอีสานเรานะครับระดับประเทศนะครับท่านก็จะรับไมค์หลังจากที่ขบวนเรือเราเสร็จสิ้นความอนุเคราะห์ท่าน ได้ช่วย อ่าเลี้ยงของเขาว่าผ้าเนี่ยผ้าบักเลือกกระดงก็บักเลือกหาป้ายไปน้ำเนี่ย
กำลังจะเริ่มพิธีท่านผู้ชม
แต่เป็นให้นะครับ อ่าบางทีก็ให้ท่านได้ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะครับก็ขอขออภัย ครับวันนี้เราก็ได้ครูจากโรงเรียนพัทยาก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อให้ข้อมูลจากทางจังหวัดจาก
จะเป็นลง สวยงามมากท่านผู้ชมขณะนี้ขบวน
อีสานเรานะครับ ลูกทุ่งพันข้าวเหนียวผมว่า
แห่ถ้วยกำลังจะลงไปที่เรือจะนั่งเรืออะไรฮะเนี่ยนั่งเรือเนี่ยเหรอ
อ่ะขอเพลงอีกสักครู่ครับผมเดี๋ยวจะให้เข้าสู่ของท่าน
อ๋อ นั่งนั่งเรือหาปลาเนาะ
พิธีกรอย่างเป็นทางการครับผม
อ๋อโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวจะดูบรรยากาศว่าสวยงามขนาดไหนสวยงามจริงๆ สวยงามมากท่านผู้ชมขบวนสวยมากเลยขบวนกำลังจะเริ่มลงสู่เรือเนาะลงเรือเอ่อ เรือกระด้งเนาะ ซึ่งมีที่นี่ที่เดียวที่มีกิจกรรมประเพณีแบบนี้สวยงามมากๆนะครับเนาะ โอเคท่านผู้ชม
ตอนนี้สรุป เอาง่ายๆครับช่วงรอ
ตอนนี้
ประธาน เราจะแข่งขันเรือหาปลาก่อนเลย นะครับกับเรือกระด้ง เรือปลาก่อน
งามมากท่านผู้ชมดูสิ
ก็จะไงตัวเสียเวลา
บรรยากาศ คึกคักมากเลย
อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเรือทุกลำ อ่ามาเลยครับตอนนี้เรือที่ลงทะเบียนแล้ว
นี่คือประเพณีกิจกรรมของ สนามบ้านอาญานาแซงท่านผู้ชมกิจกรรมประเพณี
ครับมารอที่กองอำนวยการตรงนี้ประธาน เดินทางมาใกล้จะถึงแล้ว
แข่งขันเรือยาวสวยงามจริงนะครับอลังการมาก
เรือที่ยังมาไม่ถึงสามลำมีเทพราชบัญชา
กำลังแห่ผ้าไตรด้วยลงไป
เทพขุนหลวง
ที่ลำเรือเนาะเพื่อที่จะ
กับเทพศักดิ์สิทธิ์นะครับลงทะเบียนที่ลงแล้วนะครับสิบสี่ลำ
ร่วมพิธี
นะครับจากลูกเรือท่านลงเรือมาเลย
พิธีแห่นะครับ
นะครับตอนนี้ประธานเดินทางมาจะถึงแล้ว
ท่านจะได้ดูบรรยากาศ
ครับไม่เสียเวลาครับเรือนะครับ สิบสี่ลำที่ลงแล้วนะครับ ลงทะเบียนแล้วนะครับที่เหลือสามลำยังไม่เป็นไรเดินทางมาไม่ถึง
สวยงามบรรยากาศคึกคักมากเลย
เพราะอยู่ไกลครับอยู่ที่
เรือก็เรือกระด้งเรือหาปลานะครับ
จังหวัดลำปางอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ
<coughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องชาวเรือนะครับ
เยี่ยม ตอนนี้กำลังนำ เพื่อที่จะ
เรือกระด้งเรือหาปลาฝีพายที่จะทำการแข่งขันในวันนี้
กระด้งเรือหาปลา
เรียนถึงผู้จัดการเรือนะครับถ้าเรือมาถึงที่สนามแห่งนี้แล้วให้ท่านนำลูกเรือลงเรือมาลอยลำที่หน้าประลัมพิธีตอนนี้เลยครับ
สวยงามทีเดียว
ด้วยความเคารพครับจากฝ่ายจัดการแข่งขันครับเรือทุกลำที่ถึงสนามนะครับนำลูกเรือลงเรือนำเรือประลัมพิธีด้วยครับเราจะทำพิธีเปิดให้เสร็จครับ เชิญครับ
โบกมือสวยๆงามๆมากเลยสวยๆ
ผู้จัดการเรือ
บรรยากาศคึกคักมากเลย
นะครับถ้าลงขบวนแล้วนะครับเชิญ ได้ยินแล้วก็ปฏิบัติด้วยนะครับเดี๋ยวทีลำสามเดือนที่เหลือแต่ทางมาถึงเรายังไม่พร้อมเลยมันจะเสียเวลาไปอีก
กำลังจะเดินทางไปร่วมขบวนแห่
นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาว กลางวันอาจจะสั้นนะครับ เดี๋ยวตอนเล่นด้วยนะครับให้พี่น้องเราเสร็จก่อนก่อนมืดก่อนค่ำนะครับก็ถ้วยรางวัลเอาเรือครับที่ลงขบวนนะครับเดี๋ยวเชิญที่กองบริการเลยนะครับแล้วก็เอาลูกเรือลงมาเลยครับ นะครับที่มาแล้วนะไปสิงห์สุรินทร์เพชร นงแก้วมณีเทพศักดิ์สิทธิ์เพชรนครดินเทพขุนหลวง นี่น่าจะมาถึงแล้วครับอยู่ที่บ้านโนนโตวันเพ็งในตำบลนี่เป็นฟ้าทีม
สวยงามมากท่านผู้ชมกาศ
นะครับส่วนเราตรงนี้นะครับงั้นขอเรียนเชิญท่านครับตอนนี้ได้เวลาที่หน้ากองบริการเลยครับ นะครับลงเรือมาเลยครับลงเรือมาเลยเอาละ
กำลังไป ที่จุดปล่อยท่านผู้ชมจะสวยงามมากทีเดียว
ขอบคุณครับมาตอนนี้ให้ความร่วมมือ นะครับ
บรรยากาศ
ตอนนี้เหลือเทพขุนหลวงกับศักดิ์สิทธิ์ยังมาไม่ถึง เทพศักดิ์สิทธิ์จากท่าตูม
ไปแล้วลำไหนที่เต็มแล้วก็จะ
นะครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับ อยู่ท่าตูมกับอยู่ตำบลจุดฟ้าทีมยังไม่ถึงกันเลย
ออกไปรอเพื่อน ในกลางลำน้ำก่อนนะครับ
นะครับยังมาไม่ถึงสองลำ
เพื่อบรรจุให้ครบลำ
แต่ตอนนี้มาแล้วนะครับสิบห้าลำเรือหาปลานะครับประธานก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เก็บไว้คนละยากันนะนี่ เสียบเสียบแล้วพี่มาเออ
ฝ่ายปกครองก็ดีฝ่ายบริหารก็ดี นะครับท่านนายกที่เดินทางมาจากตำบล
อากาศจะร้อนนิดหนึ่งท่านผู้ชมแต่ว่าเรานาง
ต่างๆแล้วก็
แต่ละนางก็แต่ละท่านก็
ผู้นำท่านผู้ใหญ่บ้านลงเรือกระด้งเพื่อเป็นเกียรติให้ด้วย
ไม่ไม่ต้องกลัวร้อนนะท่านผู้ชมเก่งมากเลย
นะครับเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับเรือกระด้งมีทั้งหมดกี่สิบลำ
ตอนนี้กำลังบรรจุบางบางลำเสร็จแล้วก็
นะครับเรียนเชิญท่านผู้นำ
มุ่งหน้าไปที่
ฝ่ายปกครองท่านผู้ใหญ่ท่านกำนัน
ต้นทุ่นนะครับ
นะครับลงเรือเพื่อเป็นเกียรติส่วนเรือกระด้งอีกลำก็จะให้พวกท่านนายกที่เรียนเชิญมาไม่ว่าจะเป็นนายกจากตำบลบัวโคกท่านเกษมสันจุลวันสุทธิหรือผู้สนับสนุนโครงการเราก็ยังเดินทางมาไม่ถึง
โอเคออกไปแล้ว
นะครับท่านจะมาร่วมเป็นเกียรติ ตอนนี้เรือทุกลำนะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับเอาฝีพายของท่านลงลงเรือแล้วก็เตรียมพร้อมเลย
ไปที่ต้นทุ่นแล้ว สวยงามทีเดียว
นะครับ
เป็นกิจกรรมบรรยากาศที่
ตอนนี้ขบวนแห่ขึ้นไปตั้งแล้วนะ
เห็นที่นี่ที่เดียวนะครับที่ท่านจะได้เห็นบรรยากาศอันสวยงามและคึกคักครึกครื้น
นะครับเตรียมถ้วยรางวัลไปก่อน นะครับเดี๋ยวรอนะครับรอเรือกระด้งยกเสา
สนุกสนานอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ
นะครับ ผู้นำนะครับทั้งฝ่ายบริห และฝ่ายปกครองจะได้ขึ้น
อ่าบรรดานางแม่ย่านางก็จะ
เรือกระด้งไปเป็นเกียรติผ้ากฐินถ้วยรางวัล
ลงไปที่เพื่อที่จะ
นะครับไปด้วย
ไปที่นู่นนะครับโชคดีโชคดี
เรือ นะครับจักรยานน้ำ
ถนนอาจเอออาจยานาแซงท่านผู้ชม
หรือว่า เรือสุราที่ใครจะลงพาย
ภาพสวยๆมากบรรยากาศสวยสวยสวยจริงๆเลยซึ่ง
ให้ท่านประธาน ใครจะลงขี่พระราชทานก็จัดการตามที่เราคุยกันไว้แล้วนะครับ
มีที่นี่หนึ่งเดียวในอำเภอรัตนบุรี ตำบลน้ำเขียวนะครับไปแล้ว
นะครับรออีกสักพักนะครับเราก็ทั้งสิบเจ็ดลำนะครับที่มาแล้วสิบห้าลำ นะครับ
<laughs> ไปแล้วนู่นไปนู่น
เรือกระด้งนะครับปลาอยู่ไหน นะครับให้ผู้ใหญ่หน่อย ก็อานาแซงก็ส่งมาแล้วนะครับส่งมาแล้วนะครับ มีชื่อว่ามีชื่อว่า เอาขึ้นไปแล้วครับเอาเอาเอาที่พายลงนะครับ ถึงได้ครับผู้นำเข้ามารับ เข้ามาที่ทุ่งหนองนาตาปกครองไม่หาเราเรือ
อ๋อ
เรียนเชิญครับผู้นำสอบสามสี่สามหกเก้าเพื่อนะครับขึ้นเป็นระเบียบครับขึ้นเป็นระเบียบครับ
อ๋อ แสนชัยเก้าเก้า คือคักมากท่านผู้ชมต่อไปก็จะเป็นเรือกระด้งนะท่านผู้ชมกำลังบรรจุ
ถามนี่อาจจะสะท้อนหน่อย ไม่ได้นะ คนดังไม่กับสะท้อนไม่ได้นะครับผม
นางงามหรือผู้ที่ถือถ้วยลงไป
ดีใจนะที่นี่นะครับก็มาร่วมในโครงการเพื่อท่านรักก็ไลน์หากันทุกอาทิตย์นะครับถามว่าแถวสุรินทร์แถวรัตนน้ำท่วมหรือยัง
นะครับ กำลังบรรจุ
ทางกาฬสินธุ์ตอนนี้กำลังสำหรับสนี
สามารถนั่ง นำถ้วยลงไปนะ
น้ำท่วมน้ำท่วมกาฬสินธุ์ปีนี้ก็ดีใจครับมาปีที่แล้วนี้
โอเค โหบรรจุบรรนำหนักได้หลาย
สมัยที่ผมพิธีกรยังยังไม่เสร็จ
นั่งได้หลายคนทีเดียวท่านผู้ชม
แต่ว่าปีนี้แถวที่ผมยินดีครับเพราะอาจารย์อาจารย์นาแซง
นั่งได้ตั้งหลายคนนะนี่สามคน
ครับผมร่วมจิตร่วมใจครับจะเป็นช้างสองตัวไม่รู้จะร้อยช้างไม่ได้กินข้าวมาแล้ววันนี้กินไม่ได้ครับขอให้ เอาฟังพูดดีครับ กองเชียร์
คึกคักมากเลยท่านผู้ชมดูสิ
เขาจะยกต้นใหญ่เข้าคลองมาโอ้ น้องกล้องมาพี่ลงนั่งก็ได้มา ปีนั้นออกเก็บตกด้วย เห็นไหมออกเก็บแซง บ้านเราก็เอาไปแข่งด้วยก็จะดี เอาไปออก นะครับ อ้าวไปแล้วครับ เรือเนี่ย
ขึ้นไปแล้วท่านผู้ชม
ต้นเล็กของขึ้นกิ่งมาไปเลยครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
สวยงามมากครับดูสิ
เออ ขออาเนี่ยนางงามผู้หญิงนางงามไปรอผู้ชายสุภาพบุรุษ เออ ตามขึ้นไปเลยมาจากน้ำเขียวไม่เคยเห็นแม่น้ำแดงทุกตัวเออไม่ความแย่งคณะแดงหรือช่องแปดวันนี้พี่นักข่าวจากเทือกเขาบรรทัดนำมานี้หมดแล้วแป้งอยู่ เพราะว่าเสือแป้งยังเก็บไม่ได้ ยังจับ นะครับ เอาดูดูเด้อเหลือเหลือนายกเหลือยศที่จะมอบให้กับเรือ ประเภทกและประเภทขอเต็มที่แล้วนะครับ
แบกลงมาแล้วท่านผู้ชม
อาสัมพันธ์คุณปล่อยเรือ ให้ตั้งขบวนเลยตั้งขบวนเลยสามโมงครึ่งแล้ว
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนื่องจากมันมี
ผ
ก้อนู้อิฐ
นำขึ้นไปแล้วก็ตั้งขบวนเลยนะครับ
หินนะครับที่เขาเรียงรายไว้ ถ้าหล่นหลุดไปกระแทกก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับ
ที่นู้นมีไม้อยู่เด้อ
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
นะผู้ใหญ่หันไปช่วย ตรงนู้นหน่อยนะครับ
ทุกครั้งที่ลงสู่สนามถ้าพื้นที่ไหน ล่อแหลมต่อ อันตรายก็จะเพิ่มความ
ครับเรียนเชิญทางนู้นนะครับ
ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโอเคก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
ตอนผู้เราเริ่มเดินทางมาแล้วนะครับ แล้วก็ผู้
เกือบกระเด้งกระดอนอันตรายมากต้องระมัดระวัง ต้อง ให้เรียบร้อยท่านผู้ชมไม่งั้นอาจจะ ตกหล่นลงน้ำได้
นะครับเหล้าขาวผู้เบาห้าง พบกับเทพพันแสงนี่นาแซงเรือหาปลา เป็นเพื่อน
ออกไปแล้วไปเพื่อที่จะ
หอดเรือปัญญานาง
ไปร่วมขบวนแห่กันที่จุดทุ่นปล่อยนะท่านผู้ชม
ครับผม
โอเค เอ่อเรือ กระด้งนั่นเองโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวรอชมบรรยากาศในช่วงถัดไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ